ยาฮูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี่เรากลับอยู่ในเกม Total War Three Kingdom ใน part ที่ 6 กันแล้ว เมื่อกี้นะครับผมไล่ไปแล้ว เล่นไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็คือเรื่องของไฟตับ ไฟดับ เพราะว่าไฟตับคืออะไรวะ ไฟดับนะครับ แล้วก็ทำให้ไฟผมหายไปเลย นี่อัดไว้นะครับ แล้วก็คงจะตอนนี้ก็เหลือแค่นี้เล่นใหม่ก็ยังไม่ได้ไปไกลมากนะครับ ก็คือผมเปิดวอลกับเจิ้งเจียง แล้วก็กินไปแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้จะมาตีกับหยินอ้วนจินนะครับ พร้อมกับตอนนี้ก็ได้มีพันธมิตรเป็นพันธมิตรของกองกำลังทหารแล้ว Allies พันธมิตรนะครับ
Excellent.
ที่จะเปิดวอลกับคนอื่นนั่นเองอ่ะโอเค
Talk.
แล้วก็จะไม่รอช้านะครับใน turn หน้าเราก็จะทำการบุกแหละ แต่ตอนนี้
Nurture passion.
ปัญหาคือซุนกวนเป็นอะไรเนี่ยอ๋อที่ปัญหาคือผมจะเอาซุนกวนออกนะครับ ผมจะให้ซุนกวนย้ายไปอยู่เป็นเจ้าเมืองสักเมืองนึงนะสักเมืองนึงนะครับ ก็จะเอาเป็นเมืองนี้แล้วกัน ก็จะตั้งเจ้าเมืองให้เลยนะเปิบก็ให้ เพราะในเมื่อคุณแบบไม่มีใจนะ เมื่อเสด็จน้องไม่มีใจน้องก็ต้องไปนะครับแล้วเราก็จะมอบให้เลยแล้วก็เราจะเอานี่นะครับธนูถ้วยของเราขึ้นมานะครับ ตามด้วยจิวยี่ขึ้นมาแทนนะครับ ก็จะเป็นงี้ ก็จะเป็นเราเป็นผู้สืบทอดคนต่อไปทายาทนะครับ แล้วก็รวมถึงมีจิวยี่นะครับ ในการที่จะเป็น Prime Minister ข้างๆกายนั่นเองนะฮะ นี่ไงค่อนข้างดีนะเอาละตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้เวลาเตรียมทัพ Prime Minister อันนี้2กรมการตรวจสอบนะครับ ก็จะเอาเป็นอ้วนอันอย่างนะ การเงินเป็นโลซกไหม อันนี้ดีกว่าปืบเขาให้แล้วก็ Court Minister เอาเป็น <coughs> เรื่องหมองั้นหรือ เรื่องหมอเดี๋ยวเอาเป็นนี่ละกันนะกองสุนจ้าน อันนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นโรซกฝากเขาให้ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเตรียมแผนของเรานะครับ เปลี่ยนหน้าตาทีมงานประมาณนี้ นี่เราก็ให้อยู่ใหม่เลยนะ จะได้เริ่มมีปัญหากันสักทีนะครับซุนกวน นี่มาอยู่นู่นเลยนะ
A pleasant surprise, my friend.
ทำการค้าด้วย นี่
The omens are good.
โอเคครับ แล้วก็ เราก็ต้องจะเพิ่มกันเลย
Purge doubt.
อะไรเนี่ย เราโดน แผนก่อการร้าย ลด 50K นะครับ การเติบโตของเมือง โหดร้ายจัดนะ ไม่เป็นไร ทำแล้วก็ทำไปนะครับ โอเค เราก็จะอัพประมาณนี้ เพื่อจะไปอัพ ลด upkeep นะครับ ลดค่า เหนื่อยของ ทหารเรานะครับ <coughs> นิสัยออก เพิ่มมรดกเมือง แล้วก็เลทนี่เลย โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะเตรียมพร้อม ปึ๊บ อ่ะ ลุยเลย ไม่คิด เยอะนะฮะ
Cannot be. To arms!
เปิดบอลไป
Show them heat! Unleash fury!
ไม่ไง
Fight with utter belief and you will be undefeatable!
สิ้นฮะ แล้วก็เราก็จะ ยอมแพ้ไป เอ้ย ยอมแพ้ไปหบศึกก่อน
This meets our approval.
support เหรอ อันนี้เป็นของอ้วนเซี่ยว หรือ support ให้ตี อ้วนเซี่ยวเหรอ ยากอ่ะ ผมว่ายังไม่อยากขออ้วนเซี่ยวเท่าไหร่ โอเค แล้วก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่กับอ้วนเซี่ยว ช่วงนี้ก็จะ เป็นช่วงพัฒนาเมืองไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้เมืองเราก็ดีขึ้นประมาณนี้ นี่เช็คกันนะ อ่าฮะ โอเคครับ ข้ามเดินกันเลย ยินอ้วนจิน เปิดวอลกับเบ้งเฮก เปิดกันมามีตัวเดียวนี่ ซุนเซ็กกับลิปองเป็นเพื่อนกัน อู้ตอนนี้ก็บวกมาเลย นี่มีพวกเนี้ยหน้าไม่บวกก็เล็งอยู่เหมือนกันนะ เอาล่ะ มาดูซิ อุ๊ย อุ๊ย สปาย ปังจีกับ อะไรเนี่ย จำชื่อไม่ได้ละฮวยเย่ <laughs> มา เอามาครับ ผมว่าเราก็จะดูกันซิว่า เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับสปายของเรา จะ ให้ฮองกายกับเทียวเผาเนี่ยไป อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เอาไว้สแปร์ป้องกันแล้วก็เดี๋ยวซูเซ็กอยู่นี่เองนะครับ ทีมงานสุดโหดเราอยู่ตรงนี้นั่นเอง โอเค แล้วก็เดี๋ยวลอง แชร์ เวล9ละ โยก้ามีพิเศษไหมโอ้ General Health เลือดเพิ่ม 5 นะครับ 5% แล้วก็การลด อันนี้เพิ่มขึ้น เอ้า นาไต้เกี้ยว เฮ้ย spy หรือเปล่า เอาสาวงามมาเป็น spy หรือเปล่า กดผิดอ่ะ เมาส์ผมเบิ้ลนะ <coughs> กด2ที ไม่เป็นไร โตหยินนะครับ นะ มา คุณก็เป็นผู้โชคดี นะ โอเค ได้ดูซิ อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ สโมโข โซนนี้ก็เดี๋ยวปล่อยไปให้เขาจัดการไป แล้วก็จะอยู่ตรงเนี้ย พัฒนาเมืองไปเรื่อยครับ แต่พอเนี้ยเต็มเมื่อไหร่ทีนี้เราก็จะเปิดวอลละ ผมว่าจะเปิดวอลกับนี่ก็จะเป็นอ้วนเซี่ยว ไม่อ้วนเซี่ยวกับเล่าเปียวไหม แต่เล่าเปียวไม่น่านะ
A pleasure.
ถ้าจะเป็นอ้วนเซี่ยวกับไข่นะ นี่แน่เลยเนี่ย นี่ไงอ้วนเซี่ยวกับ G อะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ค่อยจัดการแล้วกัน ไม่ซีเรียสนะครับ โซนบนโซนล่าง <coughs> โอเค แล้วก็สร้างอะไรดีนะค่อยๆขยายไปนะ อึ๊บ ขยายไปอีก โอ้โห อันนี้ต้องการเจ้าเมืองนะครับ เจ้าเมืองไม่ได้แล้วว่ะ อ่ะ เอานี่แล้วกัน เพิ่มหน่อย 15 นะครับ อันนี้ แล้วก็ เราต้องทำให้เราเป็นจักรพรรดิให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ก็สร้างอย่างนี้ไป Admin นะครับ Administrator ก็จะเพิ่มเรื่องของค่าพลังรวมนะครับ ในการที่จะขึ้นเป็นฮ่องเต้ เป็นไปได้ น่าจะได้ดีนะ ไม่งอไทยครับ เอาปรินกระแต้ม โอเคครับ ข้ามเธอกันต่อ โอเค มีอะไรดิ พลอตและพลอยอะไรวะ สปายเนี่ยก็มามีแผนนะครับ ที่จะ โอ้ เอาเดี๋ยว อาวุธใหม่ ขวาน เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ปั๊บเขาให้ อันนี้เล็งๆไว้ก่อน โอ้ บวกแค่10เองหรือ ดูสิ มีใครไม่ชอบอีกไหม อันนี้อะไรอะ ฮังซู ฮังซู เล็งไว้แล้วนะ เล็งไว้แล้ว สปายมาเยอะครับตอนนี้ น่าจะต้องได้ใช้อนาคต ก็ค่อนข้างสำคัญ เฮ้ย อีกแค่15 คะแนนเราก็จะขึ้นเป็นข้างบนละ แล้วขึ้นไปเป็น ผู้ท้าชิงฮ่องเต้นะฮะ อันนี้ก่อน เราต้องเซฟเมืองหลวงไว้หน่อย อันนี้เป็น10 10แล้วก็อันนี้เป็นโรงเรียน ค่อยสร้างนะฮะ10จะครบแล้วแหละเดี๋ยวพอหมดอีก2 turn ก็จะ เตรียมท้าสู้ละผมว่า2 turn เนี่ยผมจะเล็งไว้
To restore order.
ก่อนแล้วก็เก็บตังค์ไว้เยอะๆอย่างนั้นก็จะได้ลุยทีเดียวนะฮะโอเค ข้าม turn กันต่อเลยนะ ชวบ โอเคโอ้ วุฒเซี่ยวกำชับโกแกนใช่ไหมจำไม่ได้แล้ว นี่อะไรอะ อยู่ไหนนี่เฮ้ยเอามา เอาคนเก่งๆฮะใครเก่งๆเข้ามานี่ไปอยู่นู่นซะ แล้วก็อย่าเลยไหม อย่าเลย เรียบร้อยให้อ้วนให้เขาไปหาของเขาใหม่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เล่าแต่งงานกับใครใหม่ดีนะ จิวยี่นี่ไงก็จิวยี่ก็จะกลายเป็นตระกูลเดียวกันละ <laughs> โอ้รียูสจัด คุณเป็นครอบครัวเดียวกับเราแล้วล่ะครับ นี่ครอบครัวรียูส โอเค นี่จะน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะ เดี๋ยวซิ spy มีไหนเพิ่มไหม มีแต่คนเกลียดคนชังกันจริงๆนะ อ๊บนี่ โอเค ใกล้ละ เราก็เตรียมเรื่องของ spy ไว้นะฮะมันอนาคตได้ใช้แน่โอเคจบกันเลยครับ ตัวว่าอะไรอ่ะ เอาดิไป
You are a threat that must be ended.
เห็นด้วยพ้องต้องการ3คนขนาดนั้น จะไปขัดได้เสียทำไมล่ะ เดี๋ยวจะโดนมัน โกรธเอาอีก โอเคแล้วก็ ลองดูซิว่า โอ้นี่ไงขึ้นละ เอาละ เอาเลยไหม เอาเลยไหมเอาเลยไหม โอ้เปิดสักใกล้เลยเปิดตรงนี้เอง
Spread in all directions!
เปิดใกล้เปิดก็เอา
In the name of China!
นี่ไงงั้นผมจะขออีกสัก turn นึง
Let feasting commence!
นะครับเก็บอีกสัก turn นึงแล้วก็ เดี๋ยวก็จะได้ลุย
This shows much potential. To war!
กันนะฮะ อันนี้ก็เราก็ดูที่ว่าเราพร้อมกันถึงแค่ไหนนะครับ ผมว่าผมอะอยากจะไอ้นี่ก่อนเว้ยทุกคนก็คือชัวมอ อยากจะแบบ spy อะมันถ้ามันโอ้โหรถ มันสามารถสังหารได้ไงสังหารผู้นำอะ100อะไม่รู้ว่ายังไงนะ โอเค ขออีกสัก turn นะฮะขอดูสัก turn หนึ่ง โอเคฆ่ากันเลย โอเค เรียบร้อย นี่ไงปราบเขาให้สเปทอส เพิ่ม10 อัพคีปนะฮะ เพิ่มเมือง มัน โอเค เปิด civil war ได้ด้วยเอาล่ะใกล้แล้วครับเราก็จะทำการ สังหารผู้นำได้เลยเหรอชั่วหมอ ถ้าสังหารไปเหรอผมกลัวเล่าปี่มันจะเคมเว้ย เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดหารไปปุ๊บเล่าปี่มีโอกาสมาเคมเมืองเว้ยเพราะเคมเมืองเสร็จแต่มันลำบาก
Excellent. Talk.
ดังนั้นเนี่ยผมว่าเราก็เปิดมาพร้อมเลยเราก็เปิดเลย เป็นคิงไปเลย spy ไม่เอาแล้ว trade เพิ่ม2นี่2ยิ่ง trade ก็ไม่น่าแล้วนะปลายเกมไม่น่าใช้ trade แล้ว นี่เต็มเลย
The time of the
We are happy to have
เวลา ของฮั่น
Han is ended.
ได้จบลงแล้ว
The will of heaven is shifting.
ความปรารถนาของสวงสวรรค์ได้ถูกนำยกมาขึ้นยกขึ้นอะไรวะ
The Celestial Empire rests on the tip
จักรพรรดิ แห่ง ได้ยกดาบของเขาขึ้นมา
of a sword. The Emperor's old champions
จักรพรรดิคนเก่า
now stoke their own imperial ambitions.
นั้นก็ได้ถูกกลืนกินโดยความทะเยอทะยานของเขาเอง
The old ways scatter like leaves before the coming storm.
เส้นทาง เก่านั้นก็เหมือนใบไม้ ที่ ทิ้งใบก่อนพายุเข้า
Their time is over.
เวลาพวกเขาจะจบลงแล้ว
Change is carried
การเปลี่ยน
on the wind.
กระแสของทิศทางลม โอ้โห เฮ้ย Kingdom of เอ้า แล้วโห คนเปิดวอลเป็น <laughs> โอ้โห เป็นอยู่นี่เหรอ เฟเนี่ยนะ แล้วอยู่ตรงเนี้ย <laughs> โอ้เดียว โอ้ยฮั่น <laughs> ฝั่งนู้นเขาฮั่น จะเข้ามาทัน โอ้โห เอาดี เอาดี เจอฮั่นน่ะ เจอฮั่นน่ะ <laughs> เอาละ เทกัน เทกับฮั่นกันแล้วกัน
We accept your offer.
เปลี่ยนเอ็มพลายได้ไหม แล้วเปียวผมขอเข้าไปอยู่ได้ปะ
Excellent.
มันมี เอ้ยมันไม่ได้หรือ
Talk.
โอ้เป็นพันธมิตรคือเราเอาเราออก บัดซบจริงๆ ฮันซุยยอมก่อนฮันซุยยอม ก่อนแล้วก็
This meets our approval.
เหลือพอยอมก่อน
A reasonable offer.
เฮ้ย Confederate นี่ไง Confederate ฮั่นเลยเนี่ย เฮ้ยผมเล่นไปนะ รวมฮั่นเหรอ จริงพี่เนี่ยรวมฮั่นก่อนเลย1ดอก โอ้โห
We must sacrifice freedom for survival.
รวมฮั่นครับ เทรดเล่าปีด้วยมา
Thank you.
เทรดเล่าปีกับอังซุย แล้ว ก็
We reach an understanding.
รวมกับอันนี้ โอ้
For our future.
เฮ้ย <coughs> บุกได้2ทางอ่ะ จริงๆผมว่าเอาจบเกมเลยนะ จบแคมเปญได้เลยนะเนี่ย part เนี้ย
We do this together.
<laughs> คิดไป part หน้าดีกว่าผมว่าจะจบแคมเปญ part หน้าไว้ทุกคน บุกจบได้นะทำไปเล่นไปก็ ยกทัพมาตรงนี้สัก3กอง แล้วก็ยกทัพมาตรงนี้เนี่ย แล้วก็ตีหั่นอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ดีจริง เฮ้ยทุกคน เอาละมาดูนี่กันดิ อันนี้มาอยู่นี่ไง เป็นโค้ดมินิสแมนไป รูปแฟน หูงอกกไทย แม่งอพระราชครูได้ไหม อันนี้ไป เดี๋ยวแม่งอเป็นพระราชครูนะ โอ้ย ปราบเขาให้ แล้วก็อันนี้เอาใครดี โอ้จริงๆน่าเอามากเลยนะเนี่ย support แต่ก็ ไหนดูซิมีใครดีนี่ไหม แล้วเดี๋ยวนะ อ๋อ ติวเลี้ยวมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนมาเนี่ย อ๋อ น่าจะอยู่ก๊กฮั่นปะ โอ้โห มาหมดเลยติ โอเค งั้นก็เอาเป็น เตียวเผาเหรอ โอ้โหมีแต่ตัวดีๆว่ะ อ่ะ กองซุนจ้านเลย อันนี้เป็นนี่ แล้วก็เอาตำแหน่งเลย การเงิน มา อันนี้ โลซก กาดเอาเป็นนี่ เตียวเลี้ยว จัดพิธี คนจัดพิธี คนจัดพิธี อันนี้ละกันนี่ พวกนี้มา โอ้โห ดูดิ ครับ ฟูจัด ผมบอกเลยว่า part หน้าเนี่ยเอาแน่นะฮะ มันแน่ๆเอาละเดี๋ยวเราจะเตรียมกองทัพเพื่อไปเอา kingdom นี้ก่อน
Speak quickly.
บอกเลยนะตั้ง kingdom นั้นมันโดนแน่ อ่ะ กองกำลังจัดตาม
Remain flexible
อัธยาศัย
to react
นะ
with agency.
นี่เลย Defense Earth นี่ต้องเปลี่ยน นี่เปลี่ยนเป็นอันนี้เหรอ เปลี่ยนไป เปลี่ยนครับ ตอนนี้แต่ยังมีเงินก็เปลี่ยนไปก่อน อุ้ย700 700แล้วก็ โอ้โห นี่ประมาณนี้ 2กองทัพจะเข้าไปตี Kingdom of Wei นะครับ แล้วเราก็จะอีก2กองทัพมาตีฮั่น นี่เอา กลับแหมกลับให้หมด
My lord?
เตียว เลี้ยว
What do you wish, my lord?
เนี่ยผมจะกองทัพหนึ่งไว้ตรงนี้ ไว้เนี่ยต้านไอ้เต้าสีอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรนี่ แม่ฮั่นเข้ามานี่แต่เมื่อไหร่นะ <coughs> มาอยู่ใกล้เชียร์ ใกล้เมืองเชียวนะ โอเค ดูซิ สั้นอีกไหม ได้อีก3อันเนาะ ก็จะเป็น คนจะเฝ้าแดนใต้ครับ เป็นซุนหยินแล้วกัน
Do not tempt my ire.
ซุนหยินแล้วก็เจิ้งเจียง
Vent frustration.
กับกองอันหลุย นี่สามสาว
Serve peace.
เราจะให้สาวๆนะฮะ เป็นคนป้องกันนะ สาวๆ แก๊งสาวๆโดยนำโดยอดีตโจรป่านะครับ เจิ้งเจียง ชิวๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เหมือนกัน นี่ ตามด้วยธนู นี่ โอ้โห กองทัพเดียวพอ ตรงนี้ แล้วก็ นี่เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ดูดิ Tiger Guard ครับ Tiger Guard เอ้ย Tiger Guard ไม่เอา อันนี้เป็น นี่ Protection of Heaven โคตรตึง แล้วก็อันนี้เป็น Tiger Guard อันนี้ก็เป็น นี่ไง Defense of Defense น่ะมันจะมี skill ผมชอบคือมันยิงธนูไฟอ่ะแล้วแม่งโกงตรงที่แต่อาจจะ unit มันจะน้อยหน่อยแต่ว่ามันโกงนะผมว่าโคตรโกงอ่ะ นี่ล่อยหลอ กองทัพหนึ่งอันนี้ก็
Obey instinct.
ไม่ต้องห่วงครับ พวกคุณจะเป็นกองกำลังสำคัญให้เราแน่นอนนะฮะฝั่งนี้ ยิ่งจะเปิดวอลแล้ว เนี่ย
Why must we speak?
ก็ อีกสองกองไว้ตีเลยไหมตรงเนี้ย เนี่ยฮั่นมันมาเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน มันแน่ซิลวอลเปิดได้แล้วชัวมอก็สังหารได้แล้วโอเคข้ามเธอกันเลยครับ
A garden must be pruned of strangling weeds.
กูจะ ว่า กูเปิดไวเกิน
We anticipate
เปิดไวเกิน นะทุกคน
Our time was well spent.
พร้อมผมบอกเลย
Wisdom has been displayed here.
มันเปิดไวเกินแล้วก็เราก็ต้องจับ
All will profit from this.
ไม่เสียเวลาครับผมบอกเลย
These were worthwhile negotiations.
เล่าปีด้วยเหรอจริงไหมเนี่ย
Wisdom has been displayed here.
ทวน ฐานโอ้โหอุ้ยหมด
Consider this.
เลยดิ
These were worthwhile negotiations.
หมดเลยอ่ะ ว่าเรียกว่าเปิดวอลกันทุกตัว งั้นเอาซุนเซ็กไปตีเล่าปีก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะให้สร้างทหารแดนบนเพิ่ม
Battle is not always. Our talks flow as smoothly as the river.
เรื่องนี้ก็ต้องระวังเนี่ย โอ้โหเล่าปี แล้วจุกกระเหลี่ยงเพิ่งไปหาเล่าปีนะ โอ้โหเอ้ยอุ่นเซี่ยว ท่านทำอย่างนี้ได้อย่างไร ดูฮั่นเฮียนเต้ดิฮั่นเฮียนเต้คือเกิน คือฮั่นเฮียนเต้คือเปิดบล็อกกับผมอ่ะคือไม่ใช่อ้วนเซี่ยวแล้วผมว่าฮั่นเฮียนเต้เนี่ยแหละ มีงานจัดดูดิพวกเต็มเลยดูดิ อะไรเนี่ย โหแล้ว จักรพรรดิฮั่นได้เล่นดิ ยิง ฮะ ได้ลิโป้ แต่มีลิโป้มาช่วยหรือ ท่านเอาไปเลยเจลออฟชีฟนี่แล้วก็ท่านเอาตำแหน่งนี่ไปเลยนะ ท่านเอาไปเลยตำแหน่งเจ้าเมืองด้วยเอาเจ้าเมือง ตรงนี้เลยเนี่ยเอาเต็มอีก นี่แล้วกันเนี่ยเอามา โอ้โหลิโป้ว่ะทุกคน มีใครไหมบังทอง บังทอง อองลองไม่เอาหรอกบังทองว่ะ ครบเลยดิบังทอง skill โหดด้วยไหมเนี่ยยิง damage เพิ่มขึ้น บังทอง ดูแลบังทองไป คุณมาเป็น กำลังหลักให้ผมแล้วกันนะบังทองนี่ไง ใส่ skill เลยมี อะไรบ้างวะ trade 10เพิ่ม5ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค โดนเปิด war ฮะ บอกเลยว่ามันเนี่ย มันจะไปตรงไหนเนี่ยเราจะเอาตรงนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะมาตี ชุดนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ เข้าไปตีก่อนนี่
Attack!
คือมันเกินไปอะฮะ
Let fury explode and lay them low!
ทำนี้กับผมได้อย่างไรมาเปิดวอลกันอย่างนี้
Celebrate! Our victory was just! My passion burns.
เขา ให้ ขึ้นไปตีไหม เนี่ยไปป่วนเลยนี่ไป ขึ้นไปป่วนเลย หั่นมา
Not you again.
โอ้ยไปเปิดวอลทั้งศึกไม่ได้
Welcome, friend.
มาช่วยโอ้โจโฉก็เอาอยู่แล้วด้วยดิ มีใครอยากรวมไหม ผนวกไม่มีแล้วนะไม่มีใครอยากยอมแพ้ด้วย สร้าง empire ฮันซุยเอาไหม
What do you want?
มาสร้าง empire กัน
Very well.
แล้วก็ create หงหยงเล่าเอียน โอ้โห ไม่เป็นไรไว้ก่อน อ่ะไม่รอช้าครับอันนี้ก็บุกด้วย โอเคเดินเร็วขึ้นสปายเยอะขึ้นนะครับ12ละ ใส่ไป